ลุงบุญมา ลุงบุญมา โลกจะแตกแล้วใช่ไหมวะ แผ่นดินมันสั่นเหมือนจะกลืนพวกเราไปเลย
ใจเย็นๆเน่ง นี่ไม่ใช่วันสิ้นโลก แต่นี่คือวันที่ความจริงถูกเปิดเผย พระพุทธเจ้ากำลังจะชี้ให้เห็นว่า ใครกันแน่ที่จะสืบทอดและเผยแผ่สัทธรรมปุณฑริกสูตรต่อไปหลังพระองค์ดับขันธ์
ดูสิลุงโพธิสัตว์เต็มไปหมดเลย แต่ละองค์ ดูยิ่งใหญ่สุดๆ น่าจะเหมาะจะเป็นผู้นำเผยแผ่นี่นา แล้วพระพุทธเจ้าจะเลือกใครนะ
ฟังให้ดีนะเน่ง พระพุทธเจ้าตรัสว่า
ไม่จำเป็นต้องมาจากที่อื่น เพราะโลกนี้ มีผู้ที่เตรียมพร้อมไว้แล้ว
หา อยู่ในโลกนี้มาตลอด แต่ข้าอยู่มาตั้งนาน ทำไมไม่เคยเห็นสักทีวะ โอ้ย ลุงบุญมา มันผุดขึ้นมาจากพื้นดิน เหมือนกองทัพทองคำเลยโว้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่คือเหล่าโพธิสัตว์แห่งโลกนี้ พวกเขาไม่ได้มาจากไหนไกล แต่ถูกซ่อนตัวไว้ใต้พื้นโลกมาตั้งแต่กาลนาน รอวันที่โลกจะมืดมิดที่สุด และลุกขึ้นเพื่อปกป้องสัทธรรมปุณฑริกสูตร ดูให้ดีนิ่ง นั่นคือสี่โพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นผู้นำกองทัพธรรมะ 1. โพธิสัตว์สุปฏิสถิตะ ผู้ปฏิบัติอย่างถูกต้อง เดินนำขบวน 2. โพธิสัตว์อนันตรตะ ผู้ปฏิบัติอย่างไร้ขอบเขต 3. โพธิสัตว์วิสุทธะ ผู้ปฏิบัติอย่างบริสุทธิ์ 4. โพธิสัตว์สมดุลตะ ผู้ปฏิบัติอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว
โอ้โห พวกเขาดูสง่างามสุดๆ เหมือนนักรบแห่งธรรมะที่รอเวลามานานแสนนาน
ใช่แล้ว พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ตำนาน แต่เป็นผู้นำที่จะพาเหล่าโพธิสัตว์จากพื้นโลก ออกสู้กับความมืดแห่งยุคคำเสื่อม
ลุง ข้าเข้าใจแล้ว ความหวังของโลก มันผุดขึ้นจากโลกนี้เองนี่หว่า
จำไว้ให้ดีนะ เหน่ง ธรรมะแท้จริงไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่ซ่อนอยู่ในหัวใจของผู้คนธรรมดา รอวันที่จะลุกขึ้นมา เหมือนโพธิสัตว์ที่ผุดขึ้นมาจากพื้นโลกในวันนี้